นาของ พระราชวังกลุ่มฟาโรห์โมเสสกันแล้วเนี่ย จุดหนึ่งเนี่ยเวลาหนึ่งฟังให้ดีนะครับโมเสสนี่จะต้องหนีออกจากอียิปต์ไป ไปไหนก็ไม่รู้หรอกครับ มันอะไร คือโมเสสเนี่ย เป็นผู้ที่มีความสงสารมนุษย์โลกมากถูกทรมานทรกรรมหรือว่าทาสนั่นเอง ถูกฟาโรห์เหยียบย่ำทาส เห็นใช้แรงงานทุบตีถึงเวลากินก็ไม่ได้กินนอกจากกินแล้วก็เหมือนกับเอาตีนเขี่ยให้กินประมาณนึกออกไหมครับเห็น มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้เป็นคนเลยอย่างเงี้ย นะคนที่เขาจะมาช่วยก็ต้อง มีความเมตตาธรรมสูงมากแล้วก็มีคุณธรรมสูงสุดอย่างเงี้ย ก็เลยต้องไม่ พาหนีอย่างนี้ดีกว่าโมเสสพาพวกหนีออกจาก เวียงวังทาง นาของ ฟาโรห์นะครับในระหว่างเดินทางมาเนี่ยฟังดีตรงเนี้ย โมเสสจะเดินผ่านทะเลทรายอะไรสุดแท้แต่เถอะ มันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเนี่ยไฟลุกจึกขึ้นมาเลย ไฟลุกจึกขึ้นมา ไฟลุกจึกฟังให้ดีนะ ไฟลุกขึ้นมาที่ต้นไม้ สำหรับโมเสสเนี่ยก็คงจะสงสัยอะไรกันวะประมาณนั้นนะครับ นะไอ้คนเดินตามก็ไม่รู้จะว่ายังไงสงสัยไงผมก็ไม่รู้แหละครับ เอาเดินตามไปเรื่อย ในที่สุดแล้วผ่านต้นไม้ที่มันมีต้น รู้ไหมต้นไม้ที่มันเกิดไฟปุ๊บขึ้นมานั่นเป็นข้อสงสัยเป็นปรัชญาล้วนๆเลยตัวนั้นนะ นึกออกไหม เหมือนกับปาฏิหาริย์ขึ้นมามันเกิดข้อสงสัยเกิดข้อสงสัยก็ไปคิดต่อ นะในระหว่างทางโมเสสก็ไปต่อเรื่อยไปยืนอยู่บนยอดเขายอดหนึ่ง ยอดนั้นจะเรียกว่าลูกก็จะเป็นซีนายหรือไซนายเนี่ยครับ นะจุดนั้นลุงออกจะหาทางไปถึงจุดนั้นให้ได้นะชีวิตไม่รู้ว่าใครจะพาไปบ้างนะครับดูซิภูเขาล้วน จะไปยืนตี ตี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 กะโหลกกะลาเหมือนที่ท่านจะได้ยินต่อไปนี้นะครับ จะไปยืนตีกะโหลกกะลาที่จุดนั้นนะครับ วันหนึ่งข้างหน้า นะ น่าจะมีผู้คนพาไป ไม่รู้ใครเนาะจะมาขันอาสาพาลุงออกไป <laughs> ไปดีตรงเป้งเป้งเนี่ย ถ้าถามลุงนะ โมเสสเนี่ย ไปยืนอยู่จุดที่มันสูงสุด นะ ข้างล่างมันเป็นทะเลทรายหมดนึกออกไหมครับ หาต้นไม้ใบหญ้าแทบจะมีหมูหมากาไก่ไม่ต้องมีกันแหละ มันก็โหย 360 องศา แทบจะได้ทั้งแนวตั้งและแนวราบเลยครับไปตรงนั้นเห็นไหมมองเห็นภาพไหมครับภาพจำตรงนี้ นึกออกไหมครับนึกออกนะทะเลทรายทั้งหมดเห็นนะ นั่นแหละครับ เพียงแต่พระองค์ร้องก็ ไปร้องเหวแล้วก็ลุงก็ไม่ทราบหรอกครับตอนนี้ ร้องสื่อสารอะไรลุงก็ไม่ทราบหรอกครับ ก็ เชื่อเหลือเกินว่าได้ของดีมากันแล้วกันอ่ะ โอเคไหม แล้วของดีที่ว่านั้นมันคืออะไรกัน เอามาของดีกันแล้วกันอ่ะ ของดีมากๆด้วยกันแล้วกัน ถ้าถามลุงแล้วของดีที่ว่าคืออะไร สิ่งที่เรียกว่าบริสุทธิ์นั่นเองครับ นะ Virgin Virgin บริสุทธิ์บริสุทธิ์เห็นไหม นั่นแหละครับ ได้พกของดีเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์จากจุดนั้น ถ้าลุงจะนึกถึงเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ฝนตก ที่ลุงทำอยู่ที่พักเมื่อคืนเนี่ย ฟ้าแลบแป้งเนี่ยนะครับ ได้มาแล้วจ้า ignition เป๊ะ ได้มาแล้วจ้าจุดนั้นนะครับ พกมาติดตัวมาเลย นะ สิ่งที่น่าจะใช่ที่สุดก็คือปัญญาครับท่านนะครับ นั่นก็คือ pure wisdom จำหน่อยนะถ้าเป็นไปได้ <laughs> ถ้าจะจำภาษาลุงจำไม่น้อย pure wisdom นะครับ พอได้สิ่งนี้มาปุ๊บ เท่านั้นนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นอะไรต่างๆนะของศาสนาเกิดขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ท่านไปหาเอาเองนะฮะลุงบอกแค่ว่า ลุงจะเล่าให้ฟังเพียงแต่บอกว่ามนุษย์พอที่สืบสานกันได้ก็คือ original original ของสิ่งที่บริสุทธิ์กันแล้วกันนะ ยังไม่พอใส่มา virgin บวก original กันแล้วกัน มาจากตรงคำว่าโมเสสนั่นเอง โอเคนะ มันก็แปลว่าต้องตัดตอนไปในอียิปต์ในเรื่องของพีระมิดก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ มันคนละช่วงกันนะครับ เอาละทีนี้จนกระทั่งมีอะไรต่างๆนะออกมาสารพัด108นั่นก็ตามมาเองอยากจะรู้เรื่องแล้วก็เชิญนะลุงเล่าให้ฟังแค่นี้ก็พอนะครับ เอาละ กำลังจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันมาจากพลังงานทั้งบริสุทธิ์นั่นเองครับ Pure Energy นั่นแหละ กับ Pure Wisdom นะครับ แน่นอนยุคสมัยนั้นก็ไม่น่าจะมาพูดคำว่า Pure Spirit นะครับ แล้วก็ Pure Mind และ Pure Body อันนี้เป็นชุดหลังนะฮะ Pure Spirit Pure Mind Pure Body นี้มันเกี่ยวกับเรื่องของพระพุทธเจ้านะครับนี่ภาษาลุงบริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจทั้งจิตนะตรงนี้คือ ในกลุ่มนี้ไปนะครับ ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นที่ว่านี้แล้วก็ต่อมาถึง เรื่องของน้ำต่อนะครับ นั้นเรื่องของอากาศเรื่องน้ำก็เกิดขึ้นมา อย่าไปนับ อย่างความจริง ไอ้ที่เราเหยียบไปตรงนี้แหละครับ มันเกิดมาก่อน ใครล่ะเกิดก่อนโมเสส นะมันเกิดก่อนฟาโรห์โอเคไหม มันเกิดก่อนสารพัดก่อนอย่ามานับจำนวนปีเลยครับไอ้พวกมนุษย์ที่พูดสื่อสารกันมาทั้งหมดนี่ ถ้าคิดเป็นเวลาเนี่ยโอ้โหมันเป็นเศษเสี้ยวของหนึ่งของการเกิดโลกใบนี้โอเคไหมครับ เอาล่ะ เปลี่ยนเรื่อง คำว่าโลกใบนี้มันต้องประกอบไปด้วยของแข็งคือดินใช่ไหม ของเหลวคือน้ำใช่ไหม ของอ่อนไหวหวั่นติ้งคือก๊าซหรืออากาศใช่ไหม นอกจากเรื่องของพลังงาน พลังงานบริสุทธิ์ก็ไม่บริสุทธิ์ที่ลุงพูดถึงเป็นประจำนะครับ นะฮะเอาล่ะ ทีนี้ พูดถึงโลกใบนี้ ก็ถามกลับกันแหละ ถ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างโลก ไม่รู้ใครเป็นคนพูดไม่รู้หรอกครับ ก็ถามคนที่พูดนั้นบอกว่า แล้วพระองค์สร้างมานานๆได้ยังเดี๋ยวนี้ เอาถ้าบอกว่าตอบได้ก็ต้องตอบให้มันชัดๆตอบภาษามนุษย์นะไม่ตอบภาษาแมวไม่เอานะอย่างเงี้ย สร้างมานานได้ยังเดี๋ยวนี้ มีใครตอบได้บ้าง นะ เอาเถอะไม่เป็นไร ไม่มีใครตอบลุงหงอกขอเล่าให้ฟังนะ สร้างมาแล้วนะอย่างนานไม่จะบอกทีนี้นับเองนะทีนี้นะ มีปัญญานับเองนะ เม็ดทรายในโลกนี้กี่เม็ด นั่นแหละไปนั่งรวมนับรวมกันให้หมด นี่ถือว่าหยาบมากนะ เอาละเอียดกว่านี้ก็ได้แล้วพูดเป็นโมเลกุลพูดภาษาวิทยาศาสตร์อะไรก็ได้ ของแข็งทั้งหมด จะเป็น อิฐหินดินทราย เรียกว่าของแข็งทั้งหมดใช่ไหม ต้นไม้หมูหมากาไก่ทั้งหมด เป็นของแข็งสิ้นใช่ไหมครับ นั่นแหละ นับโมเลกุลมัน เอามานั่งรวมกันเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองน้ำที่นี่เอาเป็นหยดหรือจะเอาเป็นโมเลกุล ก็พูดโมเลกุลก็เป็นโมเลกุลนับโมเลกุลทั้งหมดของน้ำมหาสมุทรอะไรทั้งต่างทุกอย่างทุกประการเลยครับ นับเข้าไป เอาไว้ข้อที่สองเอาไว้รวมกันทีหลัง ข้อที่สามพูดถึงจังอากาศเนี่ย พูดถึงจังออกซิเจนไฮโดรเจนเนี่ย เอาล่ะ เอาอะตอมมานับรวมกัน จะบอกว่า ออกซิเจนมันมีทั้งหมดกี่อะตอม นับรวมกันไปหมด ไฮโดรเจนเหมือนกันมันมีอยู่นิวเคลียสกี่นิวเคลียสนับรวมกันให้หมด คาร์บอนเหมือนกันมันมีกี่อะตอมไม่รู้เรื่องก๊าซทั้งหมดกี่อะตอมทั้งหมดรวมบวกกันให้เสร็จสรรพ บวกกับน้ำที่ว่าเมื่อกี้นี้ บวกกับอิฐหินทรายเมื่อกี้นี้ นั่นแหละคืออายุของโลกอย่างโง่จบไหมเนี่ย